ทำไมเราถึงขนลุก เคยรู้สึกไหม เวลาที่อากาศหนาวจัดๆ หรือเวลาที่ฟังเพลงเพราะๆ แล้วรู้สึกขนลุก จริงๆ แล้ว อาการขนลุกเป็นกลไกการป้องกันตัวของร่างกาย เวลาที่ร่างกายรู้สึกหนาว สมองจะสั่งให้กล้ามเนื้อเล็กๆ ที่โคนเส้นขนหดตัว การหดตัวนี้ทำให้เส้นขนตั้งขึ้น เพื่อกักเก็บอากาศอุ่นๆ ไว้บนผิวหนัง ช่วยรักษาอุณหภูมิร่างกายไว้ แล้วทำไมเราถึงขนลุกเวลาตกใจหรือรู้สึกตื่นเต้น เป็นเพราะอารมณ์เหล่านั้นกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ แบบเดียวกับการเผชิญหน้ากับความหนาวเย็นนั่นเอง เหมือนกับสัตว์ที่พองขนเพื่อทำให้ตัวเองดูตัวใหญ่ขึ้นนั่นเอง ดังนั้นอาการขนลุกจึงไม่ใช่แค่สัญญาณของความหนาว แต่เป็นปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่ยังคงหลงเหลือจากยุคบรรพบุรุษของเรานะครับ อยากรู้ทำไมเรื่องอื่นๆอีก ลองติดตามช่องของเราไว้เลย